ไหนดูซิใครเข้ามาแล้ว รายงานตัวบอกครูส้มหน่อยแล้ว say hi hi ครูส้ม มาแล้วมาแล้วมาตามสัญญานะคะ วันนี้นัดไว้สองทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้จะพามาตะลุยอ่านข่าวภาษาอังกฤษจาก บี บี ซี เลยนะคะ เป็นข่าวสดๆร้อนๆของวันนี้เลยนะคะ ข่าวบอกว่า army army แปลว่าอะไร คำแรกมา เอ๊ะ คุ้นไหมเอ่ย army เกี่ยวกับ soldiers soldiers คืออะไรคุณส้มคุ้นๆ แปลว่าทหารนะคะ กองทัพนั่นเองค่ะ กองทัพหรือทหารนะ accuse แปลว่าอะไร กริยาคำนี้นะคะ ถ้าเกิดเรายังไม่ผันมันเนี่ย มันมาแค่นี้ accuse แต่คราวนี้เติม es เข้าไป เพราะว่าประธานของเราอ่ะ มันเป็นเอกพจน์ ทหารกองทัพเดียว กองเดียวกัน หน่วยเดียวกัน เขาก็เลยใช้ es เท่านั้นเองนักเรียน กล่าวหาในเรื่องที่ไม่ได้เป็นจริง ไม่ได้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้น กล่าวหาตามด้วยคน ดังนั้นกล่าวหาว่าใครทำอะไร ทหารเนี่ยก็ไปกล่าวหาว่าองซานซูจีทำอะไร taking six hundred thousand dollars and gold taking ตรงนี้แปลว่าเอาไป แต่คราวนี้การถูกกล่าวหาว่าใครเอาอะไรไป มันคือการขโมยนั่นเองค่ะ ลักเอาไป corrupt เอาไปแบบนี้นะคะ ดังนั้นความหมายของมันก็คือทหารเนี่ยกล่าวหาว่าองซานซูจีนั้นได้เอาเงินไปจำนวน หกแสน ยู เอส ดอลลาร์ และรวมถึงทองด้วย ข่าวเขาใช้คำว่ากล่าวหาเพราะว่าอะไร มีการพิสูจน์ว่าจริงเท็จหรือยัง ไม่รู้ไม่มีใครรู้ว่าจริงหรือเท็จ เขาก็เลยใช้คำว่า accuse นั่นเองค่ะ ครูพาอ่านตรงนี้แล้วนะ ออกเสียงก่อนนะ ช้าๆ Myanmar's military alleges the overthrown leader took illegal payments but gives no evidence. อู้ศัพท์เยอะจังเลยเนี่ย ใจสู้หรือเปล่า สู้กับครูส้มไหม Allege แปลว่าอะไร อย่าไปเปิดดิก อย่าเพิ่งใจเย็นๆ ถ้าบอกว่าคำนี้มีความหมายเหมือนกับคำว่า accuse สามารถโยงได้ไหม ต้องจำได้แล้วนะคราวนี้ ความหมายเหมือนกันเลยค่ะ ครูส้มบอกว่า accuse มีความหมายคล้ายๆ similar คล้ายๆ เหมือนเหมือนกันกับคำว่า allege ดังนั้นมันแปลว่าอะไร เอาพิมพ์มาค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิทยวัฒน์อุ้ยชมครูขอบคุณค่ะ ใครที่ไม่รู้จักคำนี้ ครูไม่ว่า แต่ครูถามว่าจำคำนี้ได้ไหมที่ครูเคยให้ไปแล้ว ครูขอไปเอาหมอนมา หนุนหลังก่อนนะคะ ความหมายเหมือนกันเลย มันแปลว่ากล่าวหา ดังนั้นแล้วตรงนี้ก็จะแปลว่า Myanmar's military ดูนะ การแปลคือถ้าเกิดอยู่เห็น S ลอยแบบเนี้ยคอมมาลอยแล้วก็มี S เขาเรียกว่า apostrophe S ให้อยู่เก็บข้างหลังก่อนดังนั้นข้างหลังก็คือ military แปลว่าอะไร military อ้าว ความหมายเหมือนกันเลย แปลว่า army แปลว่าทหาร ดังนั้นกลุ่มทหารกองทัพทหารของประเทศพม่านั้น ก็ได้กล่าวหา กล่าวหาใคร กล่าวหาใคร กล่าวหาว่า overthrown leader overthrown แปลว่าการถูกผลักออกจากตำแหน่ง overthrow รู้จักคำว่า throw ไหมแปลว่าทิ้งใช่ไหม เช่น ทิ้งขยะ throw the garbage throw it away ทิ้งมันออกไป แต่คราวนี้ overthrown เหมือนถูกโยนออกไปจากตำแหน่ง ดังนั้น องซานซูจี หรือว่าผู้นำท่านเนี้ย เขาถูกขับไล่ออกไปจากตำแหน่งนั่นเองค่ะ เขาไม่ได้เป็นคนทำเอง leader ตรงนี้ก็โยงมาถึงองซานซูจีนั่นเองค่ะ ดังนั้นก็จะแปลว่า กองทัพของพม่านั้นน่ะก็ได้กล่าวหาองซานซูจีว่าเขาทำอะไร ว่าเขา took illegal payments illegal แปลว่าผิดหรือถูกกฎหมาย ถ้าเกิดให้ทาย ถ้าเกิดให้ทายโดยที่อย่าเพิ่งไปเปิดดิก หนึ่ง ผิดกฎหมาย สอง ถูกกฎหมาย ดูคำนำหน้าดีๆนะจ๊ะ มี I L ill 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 illegal ill แปลว่าป่วยๆ อะไรประมาณนี้มันจะเป็นความหมายลบๆ หนึ่งหรือสองคุณ Freedom ตามทันไหมคะ เก่งมากเลยคุณฟูจิ มาแล้ว อุ้ยที่ตอบมาทั้งหมดนี่คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยลงคอร์สอ่านข่าวกับครูส้มไปแล้วใช่ไหม เก่งมากเลย อืม Thank you for not disappointing me ขอบคุณที่ ที่ไม่ทำให้ครูผิดหวัง แหม มันต้องได้แบบนี้สิ I L L E G A L illegal แปลว่าผิดกฎหมาย ดังนั้น ยูจะได้ศัพท์อีกคำหนึ่ง คือคำว่าถูกกฎหมาย ถ้ายูตัดคำว่า ill ออกไป มันจะกลายเป็นถูกกฎหมาย ความหมายจะตรงข้ามกันเลยนักเรียนขาอ่าก็จะมีคำว่า legal แปลว่า ถูกกฎหมายนั่นเองค่ะ ทันนะตรงนี้ยังไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ ครูแค่ตัดคำนำหน้าออกเฉยๆนะคะทำอะไร took illegal payments ก็คือได้รับเงินผิดกฎหมายนั่นเองค่ะ payments คืออะไร การจ่ายเงินใช่ไหม payments น่าจะรู้จักคำนี้ดี อันนี้เป็นคำนามนะคะ คือการจ่าย การมอบเงินให้ เป็นการส่งมอบเงินที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นเขาได้กล่าวหาองซานซูจีแบบนี้นะ but กล่าวหาเขาเนี่ยมีหลักฐานหรือเปล่า but gives no evidence มีหลักฐานไหม evidence แปลว่าอะไร everybody what does evidence mean กล่าวหาเขาเนี่ยมีหลักฐานพิสูจน์ไหม มีไหมคะคุณชดา คุณมะเหมี่ยว ไม่มี มีคำว่า no แบบอย่างเงี้ยมาขวางอยู่ แสดงว่าเป็นการกล่าวหาที่ไม่มีหลักฐานนั่นเองค่ะ เก็บศัพท์นะ จดนะคะ ครูขอเหอะ จดเถอะนะตรงนี้ วันใดวันหนึ่งในการเรียนภาษาอังกฤษของคุณ คุณต้องได้เจอคำพวกนี้แน่นะคะคำว่า proof แปลว่าหลักฐานเป็นคำนามนะคะ review ศัพท์คำว่า accuse แปลว่ากล่าวหาคำว่า allege กล่าวหาความหมายเหมือนกันคำว่า overthrown overthrown การไล่ออกจากตำแหน่ง การถูกโยนออกไปนะคะ leader leader ผู้นำ payments payments การจ่ายเงิน illegal ที่ผิดกฎหมาย evidence หลักฐานนั่นเองค่ะ ดังนั้นนักเรียนก็จะได้ศัพท์ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คำ และอื่นๆ นานาที่ครูให้พวกนี้ด้วยที่ได้จดไปแล้วนะคะ เก่งมากเลยใครที่จดทันก็จดไป ใครจดไม่ทันก็ตามมาดูแล้วกันนะ ไปดู headline ต่อไปกันดีกว่าค่ะ เรามาดูข่าวนี้กันน่าสนใจมากเลย เขาบอกว่าอะไร Royals not a racist family Prince William says นี่คำนี้นะเป็นคำที่คนรุ่น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สิบโซเชียลมีเดียได้ยินกันบ่อยมากเลยคำว่า racist แปลว่าอะไร คำนี้เป็นคำอันตรายนะนักเรียน คือต้องรู้ไว้ไง อยู่ต้องรู้ถ้าเกิดชื่อชื่อว่าคำคำคำพวกเนี้ย เราจะได้หลีกเลี่ยงว่า โอเค อะไรคือ racist อะไรคือไม่ใช่ racist อะไรอย่างเงี้ย racist ก็คือเหยียด โดยเฉพาะการเหยียดสีผิว สีผิวตรงนี้ไม่ใช่สีผิวแบบคนไทยกันเอง มีขาวมีดำไม่ใช่นะ เหยียดสีผิวตรงนี้ก็คือสีผิวที่ขึ้นอยู่ตามเชื้อชาติของคน อันนั้นอะมันรุนแรงมากเลยนะ ดังนั้น royals ก็คือครอบครัวในเชื้อพระวงศ์นั้นอะไม่ใช่ครอบครัวที่เหยียดนะ เออ ใครกล่าว Prince William says ดังนั้น Prince William ก็คือคนนี้ใช่ไหม คนพี่เนาะ พี่ของเจ้าชายแฮร์รี่ได้ออกมาพูดแก้ต่างว่า เฮ้ย ครอบครัวเราไม่ใช่ครอบครัวเหยียดนะ ก็น่าจะรู้จักกันดี เหยียดใคร ในที่นี้ เหยียดใคร เหยียด เหยียดภรรยาของแฮร์รี่ใช่ไหม เพราะเขาเป็นสีผสมมาเนาะ ดังนั้นเขาก็ต้องออกมาแก้ข่าวกันบ้างนะคะ เอาไปดูรายละเอียดกันอุ๊ยจริงๆอ่านแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันเนาะ อ่ะ The Duke of Cambridge says he has yet to speak to his brother Prince Harry following the Oprah interview. Duke ไม่ใช่ดูกนะ ไม่ใช่ดูกเหมือนกระดูกนะ Duke Duke มียอยักษ์มาด้วย Duke ก็ประมาณว่าราชา อะไรประมาณนี้ราชากษัตริย์ เจ้าชายแบบเนี้ยแต่นั้นเขาก็คือเจ้าชายแห่งเคมบริดจ์ได้บอกว่า บอกว่าอะไร He has yet to speak ครูถามว่า อันนี้จดไว้นะ อาจจะไม่ได้ยินบ่อย แต่เขายังใช้กันอยู่ yet to speak yet แปลว่ายังคง ตกลงเนี่ย Prince William ได้ออกมาคุยกับน้องชายหรือยัง เขาบอกว่า he has yet to speak to his brother ตกลงเนี่ย ได้ speak กันหรือยัง ถ้าเขาใช้คำว่า has yet to speak ตอบมานะ เดี๋ยวครูส้มจะรอดูคอมเมนต์ว่า ใครมีความรู้เรื่องของการใช้ yet to he has yet to ตามด้วยกริยาที่ว่า speak ตกลงคุยหรือไม่คุย ตอบหนึ่งถ้าคิดว่า Prince William คุยกับน้องชายแล้ว กดสองถ้าเกิดคิดว่า Prince William ยังไม่คุยกับ Harry น้องชาย จริงๆ มันก็เพิ่งสดๆร้อนๆเองนะ เรื่องเพิ่งเกิดวันอาทิตย์เองนะ คุยกันหรือยัง เก่งมาก เออ โอ้โห ตอบกันมาเยอะมากเลย คุณแบม คุณยุ้ยเก่งมาก และทุกๆคน ตอบสอง has yet to speak ตกลงยังไม่ได้คุย แต่จะคุย ทำไมใช้คำว่า yet to ตรงนี้ความหมายก็คือ ยังไม่คุย แต่เดี๋ยวจะคุย นะ ดังนั้นเนี่ย ก็ตอบเลขสองนักเรียน ยังไม่คุย แต่เดี๋ยวจะคุย คือแทนที่เขาจะบอกว่า he hasn't spoken ใช้เป็น perfect tense ยังไม่ได้คุยเลย แต่เขาใช้คำว่า yet to speak คือยังไม่ได้คุย แต่จะคุยอยู่ต้องดูนัยยะนะ ดูนัยยะให้เป็นคือเขาคงจะบอกว่า เดี๋ยวก็คุย สองพี่น้องนี่เดี๋ยวก็คุยกันเออไม่รอดหรอก เดี๋ยวน้องต้องถูกพี่โทรหาแน่ อะไรประมาณนี้นะคะแต่นั้นเขาก็เลยบอกว่าอ่ะดูพร้อมครู เจ้าชายแห่งเคมบริดจ์นั้นก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้คุย แต่เดี๋ยวจะคุย เดี๋ยวเขายังจะคุยกับน้องชายอยู่ก็คือ Prince William following the Oprah interview following ตรงนี้แปลว่าอะไรคะครูส้ม เท่าที่รู้กันมาเนี่ยมันแปลว่าติดตาม ถ้าหนูมาแปลเขาติดตาม ติดตามบทสัมภาษณ์ของโอปรามันมันยังไงคะครูส้ม following ยังมีความหมายว่าตามที่หรือเนื่องสืบเนื่องมาจากนะคะ อีกความหมายหนึ่งนะ following ตรงนี้ก็คือสืบเนื่องมาจากเรื่องนั้นๆนะคะครูขอใช้คำทางการเลยเนาะเพราะว่าพาแปลข่าว สืบเนื่องมาจากอันมาจากเรื่องที่เกิดขึ้นอะไรต้นตอก็คือเขาไปนั่งสัมภาษณ์กันนะคะ กับรายการทอล์กโชว์ดังเวอร์ของอเมริกา Oprah Talk Show นั่นเองค่ะ นะ เอาล่ะ ดังนั้นครูขอไฮไลท์ให้นะ สิ่งที่อยู่ต้องเก็บนะ ก็คือหนึ่งคำว่า racist ต้องรู้เล่นเน็ตไม่รู้ไม่ได้คำนี้ ต้องรู้ว่าเขาหมายถึงอะไรคำว่า racist นะคะ และอีกคำหนึ่งที่อยากจะให้คำว่า racism นะคะ racist เขียนยังไง R A C I S M racism แปลว่าการเหยียดสีผิว แต่ถ้า racist ก็คือเป็นคนเป็นคำนาม เช่น you're a racist you นี่เหยียดผิวเนาะ you เป็นคนเหยียดนะ ใช้เรียกคนที่เหยียดสีผิว แต่ถ้าเกิดเป็น racism เนี่ยเป็นคำนามเหมือนกันนะคะ แต่แปลว่าการเหยียดชนชาตินะคะ สิ่งที่อยากให้เก็บตัวที่สองก็คือ has yet to do something means you're about to do something, you are going to do something คุณกำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่ได้ทำแต่กำลังจะทำจวนจะเกิดขึ้นนะคะ และอีกคำหนึ่งก็คือว่า following ไม่ได้แปลว่าติดตามสักอย่างเดียว ยังแปลว่าสืบเนื่องมาจาก หรือ according to, relating to, alright, according to ตามที่มีอะไรเกิดขึ้น relating to เกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องนั้นนั้นนั้นนั่นเองค่ะ ว้าว ปังมาก ปังมากค่ะ ศัพท์แต่ละอันนะคะ ไม่ต้องเปิดหนังสือเรียนที่ไหนเลยเนี่ย บี บี ซี.